ใจเย็นและประคองรถเข้าข้างทางนะคะแต่ว่าสุดท้ายถนนมันลื่น
อืม <chuckles> รถเมล์ลอยฟ้า
รถก็เลยไปเสียหลักเกี่ยวกับสายสลิงแล้วอยู่ในสภาพที่ล้อชี้ฟ้าแบบนี้คุณผู้ชม
อา อา
พองไปดูภาพจริงๆนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถคันหลังที่จับภาพได้รถพยายามจะตีโค้งแอบเข้าข้างทางแต่เสียหลักแล้วหน้ารถบริเวณหูกระจกไปเกี่ยวกับสายสลิงแล้วหวาดเสียวมากกลัวว่าสายขาดแล้วมันจะดึงรั้งเอาเสาไฟล้มมาแล้วรถอ่ะมันมีน้ำหนักใช่ไหมคะมันก็พยายามที่จะทิ้งตัวเองลงมาตามแรงโน้มถ่วงรถคันขาวรีบปาดออกเลนขวาเลยค่ะ
เฮ้ย เออ ๆ <chuckles> ไปเลย <chuckles> โอ้โฮ
ยิ่งด้านหน้ายิ่งหวาดเสียวอ่ะคุณผู้ชม
เออ
ของจริงไม่ใช่หนังเมนรกหมวยยกล้อในรถไม่มีใครเป็นอะไรนะคะในรถมีทั้งหมดห้าคนคนขับหนึ่งคนกระเป๋ารถเมล์หนึ่งผู้โดยสารอีกสามทุกคนออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยจุดที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินเขตธนบุรีค่ะรถที่ประสบเหตุเป็นรถเมล์ปรับอากาศสายหนึ่งหกเจ็ดวิ่งระหว่างเคหะพระรามสองสวนลุมพินีตัวล้อด้านหน้ามันยกลอยขึ้นจากพื้นเลยต้องประสานกับทางการไฟฟ้านครหลวงมาตัดกระแสไฟก่อนค่ะแล้วก็เอารถเหมือนคล้ายๆรถสไลด์ขนาดใหญ่อะมาค่อยๆเคลื่อนย้ายรถเมล์คันนี้ออกจากสายสลิงแล้วต้องทำอย่างเบาๆด้วยนะ
<chuckles> อืม โอ้โฮ เออ ๆ ๆ
ถ้าพลาดนิดเดียวตัวรถเมล์มันก็ร่วงลงมากระแทกกับพื้นถนนด้านล่างในระหว่างที่รอเขาปฏิบัติงานอยู่เนี่ยก็ต้องกันพื้นที่จราจรเอาไว้นะคะสองเลนด้วยกันเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกระเป๋ารถเมล์เล่าให้ฟังว่าคือตอนนั้นน่ะรถเมล์ลงจากสะพานกรุงเทพพยายามจะเลี้ยวโค้งเข้าจอมทองแต่ว่าระหว่างนั้นบนถนนมันมีน้ำมันมีน้ำมันแล้วมันลื่นพอขับมาแล้วรถมันส่ายเสียหลักคนขับเลยพยายามประคองรถเข้าทางซ้ายก่อนเพราะว่าถ้าไปเลนอื่นมันอาจจะชนคนอื่นก็ได้แต่สุดท้ายเสียหลักก็เลยเหินอยู่ในสภาพนี้
โอ๊ย
ก็เลยลงเลี้ยวโค้งมาจะเข้าจอมทอง แต่ตอนนี้คือจังหวะว่ามีน้ำมันค่ะ มีน้ำมันกับน้ำแล้วลื่นน้ำตรงเนี้ยค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเอ่อล้อมันส่าย พอมันขึ้นไปแล้วหนูก็เลยลงไปดูมันเป็นรอยน้ำมันค่ะ มีน้ำมันแล้วก็น้ำค่ะ
อ๋อ และในขณะเกิดเหตุเนี่ยมันมีผู้โดยสารอยู่ข้างในปะ
มีสามคนค่ะ
อ๋อแล้วอาการเป็นไงได้รับบาดเจ็บไหม
ไม่มีใครบาดได้รับบาดเจ็บค่ะ ก็คือถ้าหนูหักไปทางอื่นนะคะอาจจะอาจจะได้รับเลี้ยวโค้งมา
อ๋อ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเคลียร์พื้นที่การจราจรนะคะเอารถเมล์คันนี้ลงมาจากสายสลิงแล้วก็สายไฟให้ได้ก็ค่อยๆเคลื่อนย้ายแล้วก็วางลงมาบนถนนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปตรวจสอบดูไม่ได้มีร่องรอยความเสียหายกับตัวเสาหรือว่าสายอะไรนะคะแต่คาดการณ์ว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้เขาอาจจะไปเช็คให้ละเอียดดูอีกทีหรือเปล่าเพราะสถานการณ์ที่ต้องรีบแก้ตอนนั้นก็คือต้องรีบเอารถเมล์ลงมาจากสายให้ได้ก่อน
อื้อฮือ ครับ อืม อืม ชื่นชม สอง อย่าง ชื่นชมคือสายสลิงของการไฟฟ้าเนี่ยพี่แข็งแรงจริงๆรถเมล์ปีนขึ้นไปทั้งคันเนี่ยไม่ขาดนะ
โอ้จริง ใช่ยังนึกเลยว่าถ้ามันขาดหรือมันไปดึงเอาเสาต้นอื่นมาเสาต้นอื่นๆมันก็จะถูกรั้งล้มเรียงๆกันแบบโดมิโน
เออ เออๆ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหูกระจกรถเมล์คันเนี้ย โอ้โฮ มันเจ๋งจริง ๆอะไม่หัก
เออรถเมล์ไทยค่ะ
เออ